ายนะคะ เอ่อดิฉันวิไลวรรณ ชุมทอง ข้าราชการบำนาญครูนะคะอายุหกสิบสามปีอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะวันนี้อยากขอโอกาส มาส่งการบ้านค่ะ เอ่อจากเหตุการณ์ในครอบครัวเมื่อคืนนะคะพอมาอ่านดูแล้วมันจะตรงกับบท ทบทวนธรรมข้อที่แปดสิบนะคะที่ว่าเมื่อได้มุ่งหมายให้เกิดดีและพยายามทำอย่างเต็มที่แล้วแต่ดีนั้นไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จดังใจหมายกิเลสมักจะหลอกบอกว่าถ้าไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จจะเสียหาย จะไม่สบายใจเป็นความลวง ให้ใช้ปัญญาหักลำกิเลสโดยบอกกับกิเลสว่า ถ้าได้มากกว่านี้ถ้าสมบูรณ์หรือสำเร็จกว่านี้จะเสียหายเพราะในขณะนั้นยังไม่ใช่เวลาที่จะได้มากกว่านี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะสมบูรณ์หรือสำเร็จมากกว่านี้ ในครั้งนั้นไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จจะดีที่สุด ยุติธรรมที่สุดตามกุศลอกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้อง เหตุการณ์เมื่อคืนนะคะ นั่งนั่งประชุมทางซูมอยู่แล้วก็ตามปกติลูกคนน้องเนี่ยเวลาเขา เขาสอนติวนะคะเขาสอนติวทั้งวันเลยเสาร์อาทิตย์เขาจะเครียดเหนื่อยอยู่หน้าคอมตลอดเขาก็แยกตัวไปไปไปสอนอีกอีกหลังหนึ่งที่บ้านนะคะพอเขามาปั๊บพอเปิดประตูปั๊บก็จะตรงกับที่นั่งนั่งซูมอยู่พอดีเขาก็ จะบอกว่าให้ปิด คือพอเขาว่าให้ปิด เรา กิเลสมาทันทีเลยนะคะเข้าใจว่าเขา เสียงจะรบกวนเขาก็เลยเอาเอาหูฟังเนี่ยไปเสียบเครื่องเพื่อไม่ให้ได้ยินนะคะแต่เจตนาของเขาคือให้ปิดหน้าจออย่าให้เห็นเขาตอนที่เข้าอย่างเงี้ยคือคือแปลไปคนละความหมายนะคะ แล้วเสร็จแล้วพอเขามาเสร็จเขาก็ไป ไปดูไปสำรวจรถเขาอะ พอรถเขาจอดนานแล้วไม่ได้สตาร์ทแล้วฤดูฝนนะคะฝนตก เขาก็กลัวว่ารถจะเครื่องจะไม่ติดเขาก็ไปไปจะไปสตาร์ทปรากฏว่า ราขึ้นเต็มนะคะเขาก็โมโหใหญ่เลย <laughs> เขาว่า เราถึงเป็นแม่เนี่ยไม่เอาใจใส่ไม่หวงเขาไม่หวงสมบัติที่เขาสร้าง <laughs> ทีนี้ด้วยความที่เราก็คือหาหลายด้านจนไม่รู้จะทำยังไงนะคะคือมีรถสองคันก็เอาของเองไปใช้ไม่ได้ไปแตะต้องของเขาเขาว่าเออเมื่อก่อนเห็นเอาไปใช้ได้ใช้ดีเขาก็ไม่ได้ว่าแต่พอไปถลอกนิดนึงเขาบอกให้เอาไปเคลม วันนั้นจะเอาไปเคลมให้เขาก็ไม่มีไอ้สมุดอยู่ในรถก็เลยไม่ได้เคลมแล้วเขาบอกว่าตั้งแต่วันนั้นเห็นแม่ไม่จับเลย เขาก็เลย น้อยใจนะคะเขาก็โวยวายใหญ่เลย ทำยังไงดีมันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ทำใจนะคะตอนแรกทำใจ พอเขาพูดมากทีนี้นะคะกิเลสมาก้อนใหญ่เลย ก็ระเบิดนะคะบอก อยู่ไม่ได้แล้วจะไปอยู่ที่อื่นแล้ว วุ่นวายจริง นะคะแล้วเขาก็เสียใจเขาก็ร้องไห้แล้วก็เราก็เออเราก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงในช่วงวิกฤตตรงนั้นนะคะก็คุยไปคุยมาก็คุยกันหลายคำก็เลยเตือนตัวเองว่าวิบากมาแล้ว ทีนี้เขาก็หาว่าแช่งเขาอีกเดี๋ยวเขาจะตกนรก คือคือด้วยความที่ที่สื่อสารกันกันไม่เข้าใจอะนะคะ ก็เลยเศร้าปากแล้วนะแล้วน้ำตาก็ไหลเขาก็บอกเห็นไหมเขาเนี่ยทำให้แม่ร้องไห้เนี่ยเขาบาป หลังจากนั้นก็เลยพ่อเขานั่งอยู่ด้วยพ่อก็บอกว่าให้ใจเย็นๆคือคือพ่อเขาเข้าใจอ่ะคือแม่ลูกสองคนนี้คือคุยอะไรกันได้ไม่นานนะคะมันมันจะมีวิบากมากันเสมอเลย ก็เลยเมื่อคืนเข้าไปนอนก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปอยู่อีกอีกบ้านในเมืองก็ได้ทีนี้จะพารถไปไว้ในเมืองเลยนะคะคือด้วยความที่เขาพอพอทำอะไรแล้วก็ต้องได้ดั่งใจคือเขาเป็นคนคนเก่งจนยึดมั่นถือมั่นมากเกินไปเขาบอกเขาอุตส่าห์ทำทุกอย่างเพื่อให้แม่กับพ่อสบาย เราก็บอกเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาเราก็สร้างทุกอย่างให้เขานั่นแหละ เราจะไปที่ไหนก็ได้ที่สบายใจ นะคะพอหัวรุ่งเขาก็ไปขอโทษแล้วก็เลยกอดกันแล้วว่าโอ้ มีอะไรก็ให้พูดนะบางทีแม่ก็ไม่เข้าใจวัยรุ่น คือพูดกันนะเขาก็นิ่งนะคะแล้วเขาก็มากราบที่เท้า บอกแม่นะให้อภัยลูกเสมอไม่เคยไม่เคยโกรธไม่เคยว่าอะไรแต่บางครั้งบางคราวคือ เราสื่อสารกันไม่ไม่ตรงอะนะคะ ก็เลยมานั่งนึกตอนเช้าว่าเออ ทุกครั้งที่เราคาดหวังให้สิ่งที่ดีเกิดแต่มันไม่เกิดมันกลายไปเป็นอีกมุมหนึ่งเลยนะคะเพราะนั้นบางครั้งบางคราวเนี่ยที่เขาบอกว่าต้องเตรียมใจไว้เมื่อเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในทางตรงกันข้ามเราก็ต้องยอมรับให้ได้ ก็เลยปล่อยวางแล้วก็สอนก็บอกว่าลูกก็ควรจะปล่อยวางบ้างเพราะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเสมอไปนะคะเขาก็ฟังนะคะแล้วก็เลยเออตอนเช้าก็โอเคนะคะเขาก็ไปไปสอนอีกเหมือนเดิม แล้วก็บอกเขาบอกว่าลูกอยู่หน้าคอมนานๆนะ ให้ดูแลตัวเองด้วยคืนนั้นหาหามากก็ไม่ใช่จะมีความสุขเสมอไปแต่ความสุขเนี่ย เอาอะไรมาแลกแม่ก็ไม่ยอมหรอกอยากจะให้ลูกมีความสุขก็เลยสื่อสารกับเขาแบบนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าเออตั้งแต่เราเอ่อเข้าคอร์สนี้มามันเขาสอนให้เรารู้ว่าวิธีการรับมือกับปัญหาควรทำอย่างไร แล้วก็ ในเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันก็ดีขึ้นนะคะในเรื่องของการรักษาศีลก็รักษาศีลได้เพิ่มขึ้นเมื่อก่อนเวลาเข้าสวนนะคะทำสวนปลูกต้นไม้เนี่ย ทากจะจะจะเกาะติดมาเสมอแล้วมาเห็นเนี่ยสุกเลือด เต็มไปหมดทุกครั้งเลยแต่ณวันนี้แค่เดินเข้าไปนะคะ พอมันเริ่มเกาะนะคะจะแปลทันทีเลยเหมือนกับมดแดงกัดนะคะนึกว่าอ่ะอีกแล้วแน่ก็เลยถอดรองเท้า ออกมาดูจริงๆด้วยนะคะก็เลยเขี่ยออกนะคะ มันไม่ทันได้กินเลือดนะคะคือรู้ตัวซะก่อนแล้วก็ยุงก็เหมือนกันนะคะเมื่อก่อนถ้ายุงยุงมามามากัด เผลอตัวตุกทันทีเลยแต่ตอนนี้พอยุงกัดปั๊บจะพิจารณานะคะแล้วก็เป่าถ้ามันยังไม่ออกก็ค่อยๆเอามือไปหยิบแล้วก็ไปปล่อยมันนะคะ แล้วมันก็ยังเป็นยังบินได้ด้วยนะคะ คือความรู้สึกว่าเออนะคะการที่เราได้ถือศีลเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆมันก็ดีขึ้นแล้ววันก่อนมีมีคนมาขอซื้อรถเก่าที่บ้านเนี่ยเขาไปเจอตะขาบตัวเบ้อเริ่มเลย เขาจะตีมันบอกว่าอย่าไปตีมันเลยปล่อยให้มันไปเถอะมันก็รักชีวิต เขาก็ยังว่าเออเก่งจังเราเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ฆ่าสัตว์ ก็คือความรู้สึกว่า เหตุการณ์แบบนี้อย่างเมื่อคืนวานก็มีหูกับปะ เข้ามาอยู่หน้าประตูนะคะลูกก็เห็นแล้วก็มาบอกแม่แม่แม่หูกระปะมันจะมานอนพุดอยู่เลยนะคะที่พื้นสะอาดเนี่ยก็เลยให้ลูกไปเอาไอ้ที่ตักขยะมาแล้วก็ เขี่ยเข้าเข้าที่ตักขยะแล้วก็พาไปทิ้ง ชายถนนนะคะในบ่อที่นู่นเนี่ยแล้วก็บอกว่าคือจริงๆแล้วเราก็อย่าสร้างวิบากต่อกันเลยนะคะก็ขอให้ต่างคนต่างไปนะคะก็อย่าง จะส่งการบ้านแค่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ อาวิไลวรรณเป็นการบ้านที่มีคุณค่ามากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของ การที่เรามีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว อยู่ในครอบครัวเดียวกันน่ะนะคะ แต่ว่าการที่คุณแม่มี โอกาสได้มาเรียนรู้ทำให้เราได้เห็นความต่างใช่ไหมคะ ต่างกับเมื่อก่อนมากไหมคะ อาวิไลวรรณต่างกับเมื่อก่อนมากไหมคะ
ค่ะ ต่างค่ะ
ปฏิกิริยาของลูกเขาเขาต่างกับเมื่อก่อนไหมคะ
ก็ต่างค่ะ
ค่ะ
เขาก็คือเขาจะเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมแต่เขาจะเน้นไปที่นั่งสมาธิและเดินจงกรม
อืมค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าแม่เนี่ยแต่งกายซื้อเสื้อผ้าทำไมเยอะแยะไม่เห็นได้ใช้ประโยชน์เอาสักสองสามชุดพอเขามีชุดแค่สามชุดแค่นั้นแหละเขาจะใช้หมุนเวียน
อืม
คือเขาเป็นคนละกิเลสมากๆกับกินมื้อเดียว
ดีค่ะ
แล้วก็ เขาจะลุกขึ้น หุงข้าวให้ตักบาตรทุกวันเลย แล้ว
ค่ะ
หุงแล้วเขาก็ตากไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาเขาก็ไปไปไปสอนนะคะแล้วเขาก็บอกจะเรียกแม่ลุกขึ้นตักบาตรด้วย
ค่ะ
คือเขาเขาจะทำ
ลูกลูกคนที่ ลูกคนที่พูดถึงนี่เป็นลูก ลูกคนเดียวกันกับที่
ลูกคนที่ยัง ลูกคนที่ยังไม่เข้าซูมค่ะคนที่เข้าซูมนี่เป็นคนเป็นคนโตค่ะ
อ่าที่ยังไม่เข้าสู่ คนโตนี่คือลูกคนเล็กคนเล็กเป็นผู้ชายหรือเปล่าคะ
ผู้หญิงค่ะแต่เขาแต่เขา
หรือผู้หญิงผู้หญิงเหมือนกัน
ค่ะแต่เขาจะบอกว่าเขาน่าจะเป็นผู้ชายแต่แม่เนี่ยเกิดผิด เพราะว่าตอนที่ท้อง
<laughs>
<laughs> ตอนที่ท้องเขาอะคือมีเหตุการณ์ในชีวิตเยอะมาก
อืม
พี่สาวเขาตกบ่อปล่องนะคะแล้วเราก็ท้องท้องเต็มที่อายุสิบเก้าเดือนแต่แล้ว ก็โดดลงไปช่วยพี่เขาตอนนั้นเลยในบ่อปล่องนะคะบ่อปล่องลึกด้วยแล้วก็ชูชูชูลูกขึ้นมาให้คนอื่นช่วย ก็บอกว่าเขาเนี่ยอวัยวะเพศต้องเปลี่ยนช่วงนั้นแน่เลย
<laughs>
<laughs> แม่
ค่ะ ค่ะ
คือเขาอะเขาบอกว่าเขาอยากจะไปบวชนะแม่แต่ว่าพ่อเขาไม่ไป เขาเคยไปบวชอยู่เดือนหนึ่งแล้วเขาจะขอบวชต่อแต่พ่อก็ รู้สึกไม่สบายใจเขาจะไปอยู่ไกลเกินจนเราไปเยี่ยมอะไรลำบากบอกอยากไปบวชเลยภาระก็ยังมีพ่อก็ยังยังยังไม่แข็งแรงนะคะก็ให้เขามาอยู่ที่บ้านแต่เขาก็แยกตัวปฏิบัติอยู่ตลอดอะค่ะ
ค่ะโอเคค่ะนี่คุณแม่ก็มีกุศลนะคะได้ลูกที่ลูกก็ปฏิบัติธรรมในระดับหนึ่งแล้วแหละเดี๋ยวก็จะมีพลังเหนี่ยวนำหรืออยู่ที่ว่าเราเป็นตัวอย่างเราเป็นตัวอย่างให้เขาได้นี่เราก็ ได้มาเรียนรู้แล้วเรามีจิตใจที่อ่อนโยนขึ้นมากแล้ว แล้วทีนี้สิ่งเหล่านี้แหละมันก็จะทำให้เราเรารู้เท่าทันเรารู้เท่าทันอารมณ์ของเรานะคะ แล้วก็ลูกก็จะได้รับพลังเหล่านี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งมาทดสอบแล้วก็เราก็ได้ได้โจทย์ที่จะได้มาเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติให้เราเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะคะค่ะอนุโมทนากับอาวิไลวรรณค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะต่อไปเป็นน้องณัชพัฒน์นะคะหลังจากน้องณัชพัฒน์นี่เรามา ผ่อนคลาย